ขายพวกยำขายพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่รอดแล้วก็เลยปรับเปลี่ยนมาขายต้มยำค่ะ ตอนนี้เหรอคะเกือบ100 จาน ค่ะชื่อแพนนะคะ แพนพรัญชยาค่ะ เป็นแม่ค้าต้มยำหัวพุงไข่ปลาช่อนค่ะ จะเป็นพวกหัวพุงไข่ปลาช่อนค่ะ เป็นเนื้อปลากระพงเป็นทะเลอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้มยำมีทั้งน้ำข้นทั้งน้ำใสค่ะ ถ้าเมนูที่ขายดีที่สุดจะเป็นหัวพุงไข่ปลาช่อนค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยจะ160พี่ อันนี้เป็นเนื้อปลาช่อน อันนี้เป็นปลากระพง อันนี้เป็นทะเล อันนี้ก็จะเป็นรวมมิตร อย่างนี้ก็จะ100 เดียวไปหมดเลยค่ะ น้ำใสนะคะ ได้ค่ะ หนูคิดว่าของหนูน่าจะเป็นรสจัดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำซุปที่แบบต้มพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อนแล้วหนูก็มากรองน้ำค่ะ
แต่ยังไม่มีรสชาติใช่ไหม
ใช่ เป็นแบบเครื่อง เป็นกลิ่นต้มยำเฉยๆ อันนี้จะเป็นพริกแห้งกับพริกสดค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้รสจัดหนูก็ทำให้ตามที่ลูกค้าอยากได้เลยค่ะ หัวพุงไข่ปลาช่อนค่ะ อันนี้หนูต้องลวกมาก่อน อันนี้มันจะยากหน่อยต้องถอดเกล็ดล้างเลือดล้างคาวปลาให้มันแบบไม่คาวอ่ะ แล้วก็พอเริ่มเดือดแล้วก็จะใส่มะนาว เรียนการบินค่ะ อยากเป็นแอร์ค่ะ ตอนแรกฝึกงานนะคะ แล้วก็มันโควิดพอดี แล้วเราเรียนกำลังจะจบค่ะ เกือบที่หนูจะฝึกงานเสร็จนะคะเขาก็ประกาศเลยว่าสนามบินปิดแล้ว ก็เลยตกงานแรกๆก็เครียดเหมือนกันค่ะ โอ้นอนร้องไห้เหมือนกันเลย ตกงานแล้วแม่ก็เลยแนะนำให้มาขายพวกของที่ตลาดค่ะ ไม่ได้อยากเป็นแม่ค้าอยู่แล้วค่ะเมื่อก่อนนะแม่ต้องตื่นมานั่งล้างจานตั้งแต่ตี 5หนูก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ อยากจะไปทำงานที่ไอ้นี่มากกว่าที่เราแบบเรียนมามากกว่าที่เราอยากจะเป็นมากกว่าค่ะ ขายช่วยแม่ก่อนนะคะ เป็นร้านแม่อะไรเงี้ยมาช่วยแม่ขายแล้วแม่ก็บอกว่างั้นมาขายแยกเองดีกว่าค่ะ แม่จะขายแกงค่ะ แล้วก็น้องหนูก็จะขายอันนี้แหละ ขายพวกของจะเป็นบ้านเดียวกันหมดเลย ตอนแรกมันไม่ได้ขายต้มยำนะพี่ ตอนแรกจะขายพวกยำขายพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่รอด ใช่ แล้วก็เลย ปรับเปลี่ยนมาขายต้มยำค่ะ ดูตามคลิปบ้าง แล้วก็แม่แนะนำบ้าง บางทีลูกค้าก็จะมาบอกสูตรเราบ้างนะคะ เนี่ยอยากให้มันเข้มข้นกว่านี้อยากให้มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาบอกหนู ตอนแรกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยนะคะ ที่หนูมาขาย แต่ว่าเหมือนเริ่มมีแบบพี่ๆอะไรเงี้ยแหละ พี่ๆตามช่อง YouTube พี่ๆเขามาถ่ายยอดขายมันก็ขึ้นมา ตอนนี้เหรอคะเกือบ100 จาน100 จานประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นพวกปลานะคะ จะเป็นบ่อของเพื่อนพ่อหนูค่ะ เป็นบ่อที่นครนายก แต่ถ้าเป็นพวกทะเลจะตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่อะค่ะ แต่จริงๆเป็นแม่ค้าก็ดีนะพี่แบบเราเจอคนเหมือนกันแบบมันก็เป็นบริการเหมือนกันนั่นแหละแค่เราอยู่ที่ตรงเนี้ยเนาะโอเคนะ อิสระด้วยค่ะ <laughs> ร้านต้มยำหัวพุงไข่ปลาช่อนนะคะ จะอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ค่ะคลองหกลำลูกกา